าก แล้วก็เปลือกมันก็หนาขึ้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายครูกุ้งเลยนะคะ วันนี้ไลฟ์สดดู กรีดยางใช้ปุ๋ยน้ำของเรานะคะ ไปละเดินตามตูดยายอ้วนไปเลยนะคะโอ้ย ยายอ้วนกับตาอายุบวกกัน100 กว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเห็นไหมคะ สุดยอดมากเลย เดี๋ยวไปให้ทันคนที่กรีดนะคะ โอ้โห ยายอ้วนได้กี่มีดแล้ว
มีดที่3นี่ค่ะ ได้จกแล้วค่ะ
โอ้มีดที่3ได้จกแล้วนะคะ ดูเอาค่ะโอ้โหหน้ายางเป็นยังไงบ้าง
นิ่มดีค่ะ
อ๋อหน้ายางนิ่มดีนะคะ อันนี้เจ้าของสวนนะคะ ไปกรีดต่อเลยกรีดต่อเลย เดี๋ยวจะเดินตามตูด
ก็จะเดินยิ้ม
ครูกุ้งจะเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สองแถวคู่กันเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่กรีดอยู่สองท่านนะคะ ใช้ปุ๋ยน้ำของเราแล้ว โอ้โหยางของท่านไหลดี หน้านิ่ม ยายอ้วนใช้กี่รอบแล้ว
อ้าวตาเป็นคนใช้ กี่รอบแล้วคะตาหมด3ชุดแล้ว
3ชุดแล้วนะคะ เห็นไหมคะยายอ้วนใช้3ชุดแล้ว เห็นไหมคะ ยางก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห เยี่ยมจริงๆนะคะ เราไปดูต้นต่อไปดีกว่านะคะว่า
ยางก็ยังมีน้ำหนักดีเด้
ยางมีน้ำหนักใช่ไหมคะยายอ้วน
มีน้ำหนักดีเบิ่งอัน เบิ่งในบางโคหันผู้ดีบดอันนั้นเลย
โอ
เนี่ย้มีด3เนี่ยมีด3เนี่ย
มีด3ใช่ไหมคะยายอ้วน
จ้ะนะมีด3เนี่ย
โอ้ไหลดีจริงๆ หน้ายาง น้ำยางสุดยอด เห็นไหมคะ ไหลปิ่มๆเลย เวลาเอาไปชั่งมันน้ำหนักดีติยายอ้วน
น้ำหนักดีปกตินี่3มีดนี่ถ้าเป็นบอใส่ยาตัวนี้หัน มันสิบ่ได้ฮอด800เด้ นี่ได้800
โอ้มากแล้ว
แต่ว่าบ่ลดยางบ่ลด ยางมีน้ำหนักอยู่คือเก่าใครแม่นเอา4มีดคือเก่าหันตัน แต่ว่ายายบอกบ่เอา4มีด
เอาแค่3มีด 800 กิโล
แค่3มีด 800 หา900
โอ้ แต่ก่อนนี่หน้ามันแข็งใช่ไหมคะยายอ้วน
จ้ามึงดูหนานิ่มๆหนูคือบ่ลองใส่ลองเบิ่งคือบ่ลองขีดเบิ่ง ยางก็ได้หนานิ่มเพียงเนี่ย
นั่นไง ยางหน้านิ่มใช่ไหมคะ
จ้า
ใช่ไหมคะ
จ้า
ขีดแต่